สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่หมอพิกุลที่ wsn clinic นะคะ มีน้องๆหลายคนนะคะ มีความกังวลว่าหลังเสริมจมูกไปแล้วเนี่ย จะมีเหมือนขี้มูกขาวๆเนาะที่ผนังจมูก แล้วเกิดความกังวลใจว่าใช่ค่ะซิลิโคนไหม หลายๆคนนะคะ เกิดคำถามนี้เดี๋ยวพี่หมอจะให้ดูโครงสร้างจริง ขออนุญาตลูกค้าก่อนเนาะ ขออนุญาตก่อนนะคะ ขออนุญาตดูโครงสร้างปกติเนาะน้อง อันนี้คือเป็นโครงสร้างจมูกที่เรายังไม่ได้ผ่าตัดเนาะ น้องจะสังเกตว่าอันนี้คือโครงสร้างปกติเนาะ แล้วข้างในนะลองซูมเข้ามาใกล้ๆเนาะ อันนี้คือผนังปกติที่ยังไม่ได้ผ่าตัดนะคะ ซึ่ง ไม่ใช่ซิลิโคนเนาะ บางคนเห็นขาวๆแบบนี้กังวลใจว่าจะเป็นซิลิโคน อันนี้เป็นโครงสร้างปกตินะคะ คนนี้ยังไม่ได้ผ่าตัดอะไรทั้งนั้นนะคะ อันนี้คือเป็นปกติที่ให้ดูก่อนที่จะทำการผ่าตัดจริงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผนังของโครงสร้างปกตินะ น้องไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าผิดปกติ อันนี้เป็นโครงสร้างปกติที่หมอให้ให้ดูชัดๆเลยเนาะว่า เรายังไม่ผ่าก็เป็นได้นะคะ เพราะเราจะได้ไม่กังวลใจหลังผ่าตัดนะคะ แต่ถ้าน้องๆสงสัยไม่เข้าใจยังไงก็สามารถปรึกษาแอดมินเบื้องต้นได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ